ไปญี่ปุ่น ห้าสิบห้า วัน ชีวิตในดินแดนอาทิตย์อุทัยกับสาวน้อยวัยใสอายุ สิบห้า ปี สวัสดีค่ะ อยู่กับไอายตอนนี้ไอายก็มาปั้นเซรามิกกัน
はい。
ก็ก็อีกณบัดนี้นะคะ เราก็จะเริ่มเอ่อกิจกรรมนอกห้องเรียนนั่นก็คือปั้นเซรามิกกันแล้วนะคะ
滝本典弘先生です。
แล้วก็จานนะคะ จริงๆแล้วก็จะมีหลายรูปแบบให้เลือก เดี๋ยวเราก็เลือกกันได้ตามใจชอบนะคะ
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังจะเดินไปดูเพื่อ
ก็เลือกเลยชอบอาจารย์ตัวไหนก็ไปดูค่ะ
การปั้นจานเซรามิกนะคะ
ไม่บังกันนะ อืมไม่บังกัน
ค่ะ
มามีตั้งสี่คนนะคะ อาจารย์ลอง อาจารย์ท่านเก่งทุกคนค่ะ
ไปค่ะ
คือด้านหลังก็ดูได้นะคะ ล้อมเป็นกลมๆได้เลย
お願いします。
あ、食べて。
เดี๋ยวเราต้องทำทุกขั้นตอนเองนะคะ
で、ネクスト次に
แล้วต่อไปนะคะ
板を乗せて、
ก็จะเอาแผ่นไม้มาทับวางไว้ให้ส่วนของหกมิลเนี่ยค่ะอยู่ด้าน
これ今はちキログラムの重み置いて、これが粘土。
ที่ตัดได้เนี่ยก็วางไว้ทับบนผ้า
はい。で、次。
ไม้บรรทัดเนี่ยเหมือนนวดนวดให้มันแบบแบนๆมันก็จะเรียบไม่เกิดเป็นรอย
で、終わったら、また布を乗せて。
こういう、これ青。こうやって小さいのを乗せても大きくなります。そしたら、
ตอนนี้ได้ดินมาแล้ว นี่ค่ะ ดินของอายแล้วก็ของแพตตี้อยู่
อยู่ชั้นล่าง
ข้างล่างกัน
ค่ะดินของแพตตี้ยก
<laughs> เดี๋ยวเวลาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ไปทำขั้นตอนการตัดดินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่เขาลองแกเราทำยังไงอะ เอาเราบรรทัด
ต่อไปก็จะนี่เรามี guidebook ของเราก็จะทำตามนี้เลยค่ะ
ปาดยังไงนะ
มาปั้นชามกันเถอะค่ะ ดูรู้สึกว่าจะยากนิดนึง แต่เมื่อกี้เราก็ไปดูตัวอย่างการทำมาเรียบร้อยแล้วกับ
เขาทำดูง่ายเนาะเออ
คุณลุง อืมเขาทำดูง่ายมากเลยค่ะ ทีนี้ก็ถึงตาของเราที่เราก็จะทำแล้วบ้าง
ทำไงวะ
ทำดินให้เรียบ
เรียบ
อ่ะยังไม่ทำนะคะ อยู่ตรงนี้
มันไม่เรียบเลย
ม่อนเป็นไงบ้างคะ
ไม่เรียบ
ของม่อน ของม่อนอยู่ทางนู้นค่ะ ก็จะทำนี่ค่ะ โต๊ะของอาย ด้านหลังทางนู้นก็จะทุกคนก็กำลังเอ่อไปรับดินอยู่นะคะ ไปตัด ต้องตัดเองนะคะ คุณป้าก็จะช่วยจับช่วยแบบเป็นวิธี
ต้องหันไปด้านไหนอะเวลางออะ
ตอนนี้ก็ได้ดินมาแล้ว มา
ไอ้ตัวโค้งมันอยู่ตรงด้านล่าง
ทำให้ดินเราเรียบกันดีกว่าค่ะ ไปเลยเหรอ ตัดเลยนะ
ปาดเลยค่ะนึกถึงเวลาทำขนม
มันดูก็ดูเรียบอยู่แล้วนะคะ และเราก็จะได้ออกมาเป็นนี้ พอดึงมาก็จะเป็นนี้ค่ะ เราก็เก็บไว้ เราก็เก็บมันไว้ ค่ะ แล้วเราก็ใช้มือกดลงไปให้มันตอนนี้แพตตี้ก็กำลังทุบ
แล้วดูท่าทุบนางนะคะ
ทุบท่าทุบนาง <laughs> ย่อขา ค่ะ
เราต้องออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
แพทพี่แพทแล้วเราทำไงต่อนะหลังจากขั้นตอนนี้
นี่ ค่ะในของอาย
เฮ้ยอย่างนี้เหรอ
สงบสุข อะไรหรอ
มัน มันไม่เข้ารูปพี่แพททำยังไงให้มันเข้ารูปอะ
ค่ะ ทุกคนก็กำลังทำอยู่
มันไม่เข้า
อย่างเราก็ต้องล้างนะคะเพื่อมือที่นุ่มนิ่มนะคะ
สวัสดีค่ะปั้นดินเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังเตรียมพร้อม
ก็ ไม่แคร์ก็ไม่แคร์
ที่จะ
เออประมาณนี้
เดินทางกลับไปที่หอพักตอนนี้นี่ของแพตตี้
ก็เดี๋ยวเราขอบคุณคุณครูด้วยนะ เรารู้ใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นคืออะไร อ่า พูดพร้อมกันสิคะ
เอ๊ะของอาย
ยืนขึ้นสิคะ
เห็นว่าสงบสุขค่ะ ต่อไปเราจะทำการขอบคุณเซนเซนะคะ ค่ะ ขอบคุณเรียบร้อย
มีคนพูดทั้งโรโมและอาริกาโต
อ่าแล้วก็ทุกคนเก็บเก้าอี้